เชิญตรงไมค์แล้วครับเชิญตรงไมค์เลย
อย่างนี้ฮะกราบพี่นักข่าวทุกท่านครับคือคุณพ่อเนี่ยเขาไปร้องผมครับที่ย่านสะพานใหม่สายไหมก็ร้องขอความเป็นธรรมครับคือลูกชายก็เรียนอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งฮะเดี๋ยวให้คุณพ่อพูดว่าเรื่องราวเป็นไงตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าทางครอบครัวเนี่ยเศร้าใจมากฮะตอนนี้ลูกชายคุณพ่อเนี่ยนอนอยู่โรงพยาบาลนะพูดง่ายเลยไม่ฟื้นเป็นผักเพราะว่าสาเหตุเนี่ยเลือดออกทางปาก โอ้เศร้าฮะทางหูเลือดเต็มเลยครับเดี๋ยวผมจะให้คุณพ่อเปิดประเด็นเลยฮะที่ไปที่มาเนี่ยเดินมาเมื่อกี้แกก็เครียดมากเลยลูกชายยังไม่ฟื้นเลยฮะ เดี๋ยวผมค่อยสรุปอีกทีว่าเหตุการณ์เป็นยังไงเดี๋ยวจะให้คุณพ่อเปิดก่อนเชิญคุณพ่อครับพูดดังๆเลยฮะคุณพ่อครับ
สวัสดีครับ ก็อยากมาร้องสื่อครับ ว่าตอนนี้ลูกชายผม ได้ถูกทำร้ายอะครับที่มหาลัยอุเทนถวายครับ
ครับ พูดดังๆเลยฮะ โรงเรียนอะไรฮะ
เริ่มต้นเลยอะครับวันไหนครับ
เริ่ม วันไหนวันที่เท่าไหร่
เมื่อวันที่7ครับ7 ตุลาครับ ช่วงเย็น มีรุ่นพี่เขาโทรมาว่า ลูกชายทำกิจกรรมแล้วหมดสติ แล้วอีกสักพัก โรงพยาบาลจุฬาก็โทรมาว่าลูกชายถูกทำร้ายหัวใจหยุดเต้น ขนาดนี้ให้รีบมาที่โรงพยาบาลด่วนครับผม
น้องอยู่ปีอะไรวันนั้นไปเข้าค่ายหรือไปทำอะไรครับ
ไปทำกิจกรรมที่ในมหาวิทยาลัยครับ
ช่างอะไรบอกด้วยครับ
ช่างก่อสร้างครับผม
น้องเป็นเด็กไหม
ช่างก่อสร้าง
เด็กปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่ง
ครับผม
ช่วงนั้นเป็นกิจกรรมเหรอครับน้องหรือว่ายังไง
ไม่ครับไปทำซุ้มรับปริญญาครับในมหาลัย ครับผม
แล้วหลังจากนั้น
หลังจากนั้นน้องก็ถูกเรียกไปทำร้ายครับผม
เดี๋ยวค่อยโทรสัมภาษณ์อยู่
เดิน พอ คุณหมอโทรมาหาคุณพ่อแล้วบอกว่าไงบ้าง
บอกว่าน้องถูกทำร้ายหัวใจหยุดเต้น ให้รีบมาโรงพยาบาลด่วนครับผม
พอพ่อไปตอนนั้นเจอรุ่นพี่ไหมครับ
เจอครับผม
เจอใครบ้างตอน
เจอรุ่นพี่ 4-5 คนครับเขาก็บอกเขาก็ยอมรับว่าได้ทำร้ายน้องจริง แต่รับแค่คนเดียวครับผม แต่เรา
ทำร้ายพ่อได้ถามรายละเอียดไหมว่า
เขาได้เตะที่หน้าอก
เตะตรงไหนครับชี้ดูหน่อยฮะ
เตะ หน้าอก3 ทีครับ
เตะหน้าอก3 ทีครับผม
แล้ว ถามสาเหตุไหมว่าทำไมถึงทำ
ถามครับเขาบอกว่าน้องลูกผมไม่รายงานตัวไม่ตอบไลน์ไม่รับโทรศัพท์ครับผมก็บอกไปว่าลูกผมป่วย ก็มีใบรับรองแพทย์ไปให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก่อนหน้านี้ลูกชายป่วยเป็นอะไร
ก็เป็นไข้หวัดครับผม มีเป็นไข้หวัด แล้วก็หยุดเรียนครับผม
ตอนที่น้องไปวันที่เกิดเหตุน้องหาย
ยังครับ ก็
ยังมีอาการอะไร
มีอาการเป็นไข้อยู่ครับผม
รุ่นพี่ติดต่อไลน์มา
ตอนนั้น6 โมงกว่าครับผมโทรเข้ามาครับ
หมายถึงว่าตอนที่ติดต่อ
ตอนที่ต่อน้องอ่ะประมาณกี่โมง
เป็นช่วงบ่ายๆครับ เขาจะโทรมากันหลายกลุ่มครับผม
ก็ถามนิดนึงน้องเขาเรียนปีอะไร
ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งเพิ่งเข้ามาเลยเขาเคยเล่าให้ฟังไหมว่ามีการอยู่กับรุ่นพี่การรับน้องหรือว่ากิจกรรมอะไรเงี้ยมันโดน
ใช่ครับ มีครับ
มีการใช้ความรุนแรงอะไร
ใช่ครับ
ยังไงเขาเล่าให้ฟังยังไง
เขาว่าก็ถ้าไปสายหรือไปเงี้ยก็จะโดนทำโทษอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ตอนนั้นยังไม่ใช่ ลูกผมโดนนะครับเป็นเด็กคนอื่นที่โดนเป็นรุ่นพี่รุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำโทษที่เป็นการออกกำลังกายหรือเป็นการ
ทำร้ายครับ ส่วนมากจะทำร้ายมากกว่าเพราะ รุ่นลูกผมเนี่ย26 คนเหลือแค่6 คนนะครับในห้อง
เรียนคณะอะไรคุณพ่อ
เรียนคณะวิศวกรรมก่อสร้างครับ
ลูกชายเราทำไมเข้าปีหนึ่งทำไมถึงอายุมากมากมากกว่า
เป็นเพราะอะไรครับชี้แจงให้ฟังหน่อยครับ
เพราะว่าเราไปเรียนที่อื่นแล้วไอเรา drop ไว้แล้วก็มาเรียนที่นี่ใหม่ครับ
ประมาณว่าซิ่วประมาณนั้นเนาะ
ใช่ครับ
แล้ว เพิ่งเข้ามาปีหนึ่งได้นาน ปี
ไม่ถึงครับ
ถึงเนาะ
4-5 เดือน
อยู่ระหว่างช่วงเขารับน้องไม่ใช่เลยช่วงมาแล้วเนาะ
ไม่ยังไม่รับน้องยังไม่ถึงรับน้องครับ เป็นกิจกรรมในการทำในโรงเรียนนะครับผม เห็นสายที่ได้ข่าวมาเขาบอกว่าน้องโดนตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้ว
กี่ครั้งนะครับทั้งหมด
เรียกไปทำครั้งแรกก่อนแล้วก็ครั้งสุดท้ายมันสลบ
กี่ครั้งกี่ครั้ง
พวกพื้นที่ก็จับน้องอ่ะไปที่ห้องน้ำเพื่อจะไปกดหัวให้ฟื้นอย่างเงี้ยแล้วน้องไม่ฟื้นคราวนี้ก็แตกตื่นพากันไปโรงพยาบาลเลยครับ
ไอ้ครั้งล่าสุดที่เกิดเหตุที่มันรุนแรงในวันที่เท่าไหร่
วันที่7ครับ7 ตุลา
เวลา
เวลาตั้งแต่บ่ายโมงไปแล้วมาโดนช่วงเย็นประมาณ5 โมงเย็นครับ
จนถึงตอนนี้น้องเป็นไง
ตอนนี้น้องยังไม่พ้นวิกฤตครับยัง
อยู่โรงพยาบาล
ไม่รู้สึกตัวครับยังอยู่ห้อง ICU อยู่ครับ
คุณพ่อทางมหาวิทยาลัยได้เรียกตัวคุณพ่อเข้าไป พูดคุยเมื่อไหร่ครับ
เมื่อวันที่8ครับ
วันถัดมาเลย
ใช่ครับ
วันถัดมาโรงเรียนทางวิทยาลัยเขาเรียกยังไงบ้างเขา
เราเข้าไปหาว่ามีแนวทางยังไงจะปฏิบัติกันยังไงครับผมเขาก็มีการตั้งคณะสืบสวนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็สมาคมศิษย์เก่ารุ่นพี่เขาก็ไปจับตัวคนที่ทำร้ายน้องอ่ะ4 คน แต่เขายอมรับแค่คนเดียวแต่ทางเราไม่เชื่อครับผม
เรียกมาคุยวันนั้นเลย
เรียกว่าคุยวันนั้นแล้วก็พาไปที่โรงบันทึกประจำวันที่สน.ปทุมวันครับ
มีการดูภาพจากกล้องวงจรปิดบ้างไหมครับ
มีครับ
ได้เห็นอะไรบ้างครับ
ในมหาลัยในช็อปไม่มีกล้องวงจรปิดครับผมมีข้างนอกที่ เหตุการณ์ว่าพาน้องไปโรงพยาบาลนะครับมีครับผมแล้วก็พาไอ้คนทำร้ายก็พาไปชี้จุด ว่าทำร้ายตรงไหนอะไรยังไงครับผม
คุณพ่อได้ไปแจ้งความสน.บางเขนไหมตอนแรกอยู่เขต
ตอนแรกแจ้งที่ปทุมวันเลยวันที่เกิดเหตุคืนวันจันทร์เลยผู้กำกับเขารับเรื่องเองเลยครับผม
แจ้งไว้ยัง ปทุมวัน
ตำรวจว่าไงบ้างอ่ะ
ตำรวจก็ยังอยู่ในขั้นตอนสืบครับผม
รูปคดีมันออกมาเป็นไง
แต่ ตอนนี้เขาบอกว่ายังแจ้งข้อหาอะไรไม่ได้ เพราะว่าน้องยังไม่ฟื้น ผมก็เลยมาร้องสื่อๆว่าอย่าให้ มันไม่เชื่อว่าทำแค่คนเดียวอะครับผม ขนาดตำรวจก็ยังไม่เชื่อครับผม
คุณพ่อครับน้องที่คุณหมอดูอาการแล้วเนี่ยน้องมีอาการ มี ร่างกายเป็นยังไง
มีอะไรไหมข้างในอะครับข้างใน
มีปอดฉีกครับผม
ตอน
ครับผม
จะอยู่
หัวใจหยุดเต้นครับผมช่วงนั้น เขาไม่รู้ว่าหัวใจหยุดเต้นไปนานแค่ไหนครับผม
จากที่สอบถามรุ่นพี่ที่รอบสองที่เอาหัวกดน้ำเนี่ย ถามไหมว่าทำไมถึงทำแบบนี้
ถามแล้วเขาก็ไม่บอกครับ เขาว่าแค่ว่าอยากแค่ลงโทษแค่นั้นเอง
แล้วที่เขาชี้แจงมาบอกว่าเรื่องไลน์ไม่อะไรตรงนั้นนะเขา
อธิบายให้ฟังหน่อยครับ
คือมันเป็นวัฒนธรรมเขามั้งครับว่าใครไปไหนอะไรต้องตอบไลน์ว่าอยู่ที่พักไหมไปไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วช่วงนั้นลูกผมป่วยก็เลยไม่ได้รับสายเขาไม่ได้ตอบอะไรเขาเนี่ยครับ เขา
ไลน์กลุ่ม
ใช่ครับ
มีอยู่ไหม ที่ได้เป็นหลักฐานของทางตำรวจป่ะ
มีอะไรไหมฮะ
มีครับ
ไลน์พวกนี้
มีครับแต่ยังเปิดไม่ได้ใช่ไหม
ยังไม่ต้องเปิด
ยังเปิดไม่ได้ครับ
เก็บไว้เป็นหลักฐาน ก่อนมาเนี่ยได้คุยกับเจ้าของคดีไหมสารวัตรอะไรคนนั้นอ่ะที่เป็น
อ๋อคุยครับเขากำลังสืบสวนกันอยู่ครับผมว่าเกิดอะไรขึ้นมั่งตอนนี้เขาดูกล้องกันอยู่ครับผม
มหาลัยแห่งนี้มันมีว่าทำใช้ความรุนแรงระหว่างสถาบันกันด้วยหรือเปล่า
อันนี้ผมไม่ทราบครับแต่ก็
เป็นข่าว
มีข่าวมีครับ
ที่ผ่านมามีใช่ไหม
มีครับ
คุณพ่อมองว่าคนที่เขามาบอกกับคนที่มาสารภาพเป็นคนเดียวกันไหมครับ
ผมดูว่าไม่ใช่ครับ
ทำไมถึงคิดว่าไม่ใช่ครับ
เพราะ การกระทำมันไม่ใช่อ่ะมันไม่มีบ่งบอกว่าเขาเป็นคนทำอ่ะครับ ไม่มีกล้องไม่มีอะไรเลยเขายอมรับง่ายๆเลยอะครับ
เด็กปีไหนอ่ะเด็กปีไหน
เด็กปี2ครับ
ปีสองที่รับสารภาพนะ
เรียนโยธาครับผม
คนที่โทรหาพ่ออยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยว่าตอนไหน
อยู่ครับ เขาบอกว่าเป็นรุ่นพี่ได้นำน้องมาส่ง
กลุ่มเดียวกันไหมพ่อ
กลุ่มเดียวกันครับ
กลุ่มเดียวกัน
ใช่
กับ ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะ
ใช่ครับ เขาเป็นสายเหมือนสายกลับบ้านกันนะครับสายลามครับผม ที่สายข่าวเขาบอกมาครับผม
อยากคุณพ่อฝากประเด็นเนี่ยครับว่าปกติก็มีทำร้ายกันนอกสถาบันเนอะแล้วอันเนี้ยมันเจอในสถาบัน
ใช่ครับ
อยากให้ฝากหน่อยครับ
เพราะไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครครับเพราะมันมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นกับพวกเพื่อนๆลูกผมอ่ะ บางคนก็รับได้บางคนรับไม่ได้ก็ออกไปอย่างเงี้ยครับอยากให้เคสของน้องผมลูกผมเป็นเคสสุดท้ายครับผม
ดูจากกลุ่มผู้ก่อเหตุเขาดูสลดหรือว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาก็มีให้ผู้ปกครองมาเยี่ยมมาอะไรกันอย่างเงี้ยครับ แต่เราไม่รู้ว่าคนที่มาเนี่ยใช่ถูกบังคับหรือเปล่าว่าให้รับผิดชอบ เราอย่าหาความจริงที่คนทำครับผม
ตอนนี้คุณพ่อยังสงสัยอยู่ว่า ยังได้คนทำไม่หมดเลย
ใช่ครับ
ประมาณกี่คนครับคุณพ่อครับ
น่าจะเกิน 4-5 คนนะครับผม
ประมาณ 4-5 คนนะ
ครับผม
นี่ถามนิดนึงเหตุมันเกิด
มองกล้อง
ปทุมวันท้องที่ของบชน.รับผิดชอบแล้วทำไมเราต้องมาบชก.คดีมันอยู่ที่บชก.บชน.เนี่ย ทำไมไม่ไปร้องผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ทำไมถึงต้องมาที่กองปราบหรือกองบัญชาการสอบสวนกลาง
เพราะมีญาติเขาแนะนำมาให้มาร้องผ่านพี่คิงครับผมว่าพี่คิงเคยทำเรื่องพวกนี้อยู่ครับผม
เราไม่มั่นใจในการทำงานตำรวจนครบาลเหรอ
ใช่ครับ
ไอ้ผมพูดเองผมพูดนำคุณต้องพูดเอง
เพราะเรายังไม่มั่นใจในการทำงานของตำรวจครับผม เราก็เลยมาร้องสื่อครับผมอยากให้ความยุติธรรมแก่ลูกผมครับ ตอนนี้ก็ทำหยุดค้าขายอะไรเงี้ยเพื่อมาวิ่งสู้ให้ลูกผมด้วยและเพื่อคนอื่นด้วยที่จะไม่ต้องมาโดนอย่างนี้ครับ
ถามอะไรไหม
นี่ถามอะไรคุณพ่อไหมฮะใครยังไม่ได้ถามคุณพ่อ
อาจารย์มานพสีเหลืองมา
ลอง
ความเห็นในเรื่อง
ความเห็นว่าไง
คุณฟังเรื่องนี้มาแล้วคุณวิเคราะห์ว่าไง
มีไม่ตั้งนี้ก่อน วิเคราะห์ว่าไงอาจารย์
ครับก็ เท่าที่ผมฟังคุณ
มาตรงนี้แหละตรงไม้ดีกว่าตรงไม้ดีกว่า
ตรงนี้เลยอ่ะ
ครับเท่าที่ผมฟังคุณพ่อนะครับ ประเด็นก็คือคุณพ่อทราบอยู่แล้วว่าลูกถูกทำร้ายแล้วก็บาดเจ็บสาหัสนะครับ แต่ว่าที่เขาติดใจก็คือว่าเขาไม่เชื่อว่าแค่เพียงคนเดียวเท่านั้นที่มารับผิดนะครับเขาคิดว่าน่าจะมีคนอีกหลาย ๆ คนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเอาข้อมูลตรงนี้มา ประวัตินะครับของการรับน้องนะครับ หรือเด็กที่ถูกทำร้ายนะฮะมีตั้งแต่ปี 62 ที่เชียงใหม่นะครับ ก็ถูกเอาก้านกล้วยตีนะฮะสำหรับรุ่นน้องพ่อแม่ต้องพาไปลาออกนะครับ ก็เป็นความเจ็บปวดของครอบครัวเขานะฮะ ปี 64 ก็มีการรับน้องเหมือนกันนะฮะโดนถีบตรงนี้นี่เป็นสถาบันเดียวกัน โดนถีบ 14 คนนะฮะโดยถีบคนละ2ครั้ง เวียนไปนะจนถึงคนที่ 7 นะฮะน้องคนนั้นก็ช็อกนะครับ แล้วก็เสียชีวิตในภายหลังนะครับ แล้วก็ ปี 65 นะฮะก็มีที่นครราชสีมานะครับ ก็โดนรุมทำร้ายอีกเหมือนกันนะฮะสำหรับนักศึกษาปวสปี 1 เสียชีวิตนะครับ ปี 66 ก็ที่อยุธยานะฮะรุ่นน้องก็หัวใจวายจากที่ถูกรุ่นพี่ทำร้าย ปี 67 ก็ที่นนทบุรีนะครับ อันนี้แสบมากครับ เพราะว่า ลูกถูกทำร้ายในโรงเรียนร่วมกับพ่อด้วย เพราะว่าพ่อเห็นว่าลูกเนี่ยถูกทำร้ายตั้งแต่รับน้องแล้วก็เลยพาลูกมาย้ายสาขาเรียน แต่ผลปรากฏว่าพ่อที่พาไปย้ายสาขาโดนกระทืบในมหาวิทยาลัยนะครับ สุดท้ายปี 68 ก็ผู้หญิงนะฮะนักศึกษา ก็เรียนที่คณะหนึ่งนะครับ ถูกทำร้ายเหมือนกัน นี่ก็คือสิ่งที่มัน น่ากลัวมากนะครับสำหรับสังคมไทยที่ เราส่งลูกไปเรียนนะครับ ก็หวังว่าลูกจะได้รับการศึกษาแล้วก็ได้รับ connection จากรุ่นพี่หรือจากอาจารย์ในมหาลัยที่ดี แต่ผลปรากฏว่า เด็กๆที่เข้าเรียนในปีหนึ่งนะฮะที่รับน้องหรืออาจจะด้วยสาเหตุอะไรก็ตามเนี่ย ถูกทำร้ายและไม่มีความปลอดภัยในสถาบันการศึกษา ซึ่งจริงๆแล้ว ในสถาบันการศึกษาควรจะต้องเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับสำหรับคนที่ไปเรียนหนังสือนะครับ แต่กลายเป็นว่าก็จะมีบางเคสนะครับที่ถูกทำร้ายนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางพ่อแล้วก็ทาง ป้าแล้วก็ทางน้องสาวและทางพี่ชายนะครับเขาก็มีความเสียใจนะครับ กับสิ่งที่เกิดขึ้นว่าทำไมสิ่งที่เขาพาลูกเขาไปเรียนแล้วลูกเขาก็เลือกเรียนที่นี่ แม้จะมีเพื่อนที่อาจจะออกไปในระหว่างทาง แต่ว่าลูกก็ยังตั้งใจที่จะเรียนตรงนี้อยู่นะครับกลับไม่ได้รับความปลอดภัย สู้ที่คุณพ่อบอกว่าสู้อย่างนี้ให้ออกตั้งแต่แรกยังดีกว่าที่จะปล่อยให้ลูกจะต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
ใช่ครับ
ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่ผมทำมาก็คือเรื่องของความผิดนะครับ ซึ่งมาตรา 295 เนี่ยอาจจะถูกทำร้ายเล็กๆน้อยๆนะแต่ 297 เนี่ยจากเคสนี้เนี่ยน่าจะเป็น 297 แล้ว ที่น้องคนนี้ปอดฉีกหัวใจหยุดกระทันหันนะฮะซึ่งตอนนี้ก็นอนเป็นผักอยู่นะครับ แถมคนที่เล่าให้คุณพ่อฟังกลับบอกว่าเป็นเรื่องการบันดาลโทสะในการกระทำด้วย ซึ่งจริง ๆ ไม่ใช่ น้องไม่ได้ไปข่มเหงคนที่กระทำผิดเลย น้องเพียงแค่คนที่รับเรื่องราวมาว่าคุณให้ทำอะไรฉันก็ทำไม่ได้ข่มเหง แต่สุดท้ายน้องถูกทำร้าย แล้วก็กลายเป็นคนที่ต้องนอนอยู่ในเตียงขนาดนี้นะครับ ซึ่งเป็นความเจ็บปวดมาก ผมยินดีนะฮะที่จะมีผู้ที่กระทำความผิดมารับผิดชอบในเรื่องนี้นะฮะหนึ่งคน แต่จริงๆแล้วพ่อแม่เขาไม่ได้ต้องการแค่เพียงหนึ่งคนเขาต้องการความจริงครับ แม้จะมีคนทำผิดแค่เพียงคนเดียวพ่อก็ยอมรับได้ แต่ตอนนี้พ่อต้องการความจริงที่เกิดขึ้นว่าลูกเขาถูกทำร้ายอย่างไร เพราะปัจจุบันนี้กล้องวงจรปิด หรือคนที่เกี่ยวข้องก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลที่สนับสนุนว่ามีคนทำมากกว่าหนึ่งคนครับ ครับมีแค่นี้ครับ
จริงว่ามา
ครับ เจอเลยฮะ อย่างเงี้ยเรียนพี่นักข่าวทุกท่านครับ ผมก็อยากฝากไปถึง รัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยเลยฮะอวฮะหรืออุดมศึกษาครับ ก็ตั้งกรรมการสอบสวนก็ให้สอบ โรงเรียนดังในกรุงเทพมหานครและอย่างหนึ่งท่าน ผมบอกได้เลยก็อยากจะได้งบประมาณของรัฐบาลนะทั่วประเทศเลยฮะ ติดกล้องวงจรปิดครับ เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนและครูแล้วก็ผู้ปกครองฮะเคสเนี่ยผมบอกเตือนสติพี่น้องประชาชน แล้วก็ผู้บริหารทั่วประเทศเลยฮะไอ้เรื่องที่รับน้องเนี่ยเลิกเลยครับ อย่าไปทำเลยฮะเพราะว่าผู้ปกครองเนี่ยจะพาน้องมาเรียนก็อยากจะได้ความปลอดภัย วันนี้ที่มาเนี่ยคือพูดง่ายอาจจะ พ่อเนี่ยพาเข้าพ่อพบพนักงานสอบสวนที่กองบัญชาการสอบสวนกลางหรือกองปราบก็อาจจะให้ประสานไปที่สน.ปทุมวัน คือพ่อเขาคาใจฮะวันนี้ เขาอยากได้มากกว่านี้ครับ ผู้กำกับปทุมวันก็ต้องรีบนะฮะก็ฝากไปถึงผู้บัญชาการด้วยนครบาลน.1ด้วยครับท่าน ยังไงต้องเอาตัวมาให้ได้ครับท่าน เพราะว่าท่านบอกว่าเนี่ยทางสน.ปทุมวันเนี่ย บอกว่ายังสอบไม่ได้ไม่ได้ครับท่านผู้กำกับ เพราะว่าน้องเนี่ยยังนอนอยู่ ท่านก็ต้องหาข่าวครับ ผมเชื่อว่าวันนี้ถ้าข่าวออกไปเนี่ย ผมคิดว่าไม่น่าเกิน 24 ชั่วโมงฮะก็ต้องจับให้ได้ฮะผมคิดว่า ตำรวจไทยเก่งครับก็เดี๋ยวเอาเด็ก มาสอบเลยครับ1 2 3เนี่ยว่ามีใครร่วมกระบวนการบ้างครับก็เห็นใจพ่อแม่เขานะที่มาวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาพ่อแม่เข้าพบพนักงานสอบสวนที่กองบัญชาการสอบสวนกลางหรือกองปราบต่อไปครับ ขอบคุณครับพี่ครับ
ไอ้ถามนิดนึงมันมี ไอ้ทางมหาลัยอ่ะเขาลาออกอ่ะ
อ๋ออย่างนี้ฮะคือจริงๆแล้วทางมหาลัยเนี่ยคุณพ่อก็บอกอย่างนี้ฮะคือทาง พูดง่ายผู้ใหญ่ผมใช้คำว่าผู้ใหญ่ทางมหาลัยฮะจริงๆเขาไม่ได้ลาออกนะแค่สับเปลี่ยนหน้าที่เรื่องนี้ทางครอบครัวเขาก็งงฮะ แค่สับเปลี่ยนหน้าที่คืออาจจะเป็นลูกผู้ชายฮะเกิดเรื่องนี้เขาอาจจะยอมรับผิดก็ไม่อยากอยู่จุดนี้หรือบริหารต่อไปแต่ยืนยันว่าสับเปลี่ยนหน้าที่นะครับไม่ใช่ลาออกนะสับเปลี่ยนนะครับ ครับขออนุญาตนะสับเปลี่ยนหน้าที่นะครับ ไม่ได้ลาออกนะขอยืนยันครับคณบดีนะครับผมขอบคุณพี่นักข่าวทุกท่านครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสิร์ชใบแจ้งความ
ใบแจ้งความมีไหมอ่ะอินเสิร์ตหน่อยฮะ
มีครับ
เอานี่ไหมฮะ
หรือยืนข้างหน้าเนี่ยมายืนข้างหน้าเนี่ย
ใบแจ้งความ
อ๋อไม่ใช่ทีมงานพี่กิงทีมงานพี่กิง
อย่างนี้ใช่ป่ะ
ดูใบ
ใช่ครับ
ตามหมายกล้องจรปิดพี่กิงปล่อยหมายอ่ะดูมองกล้องฮะ
ในไลน์ เปิดไม่ทันแล้ว
มีรูปน้องที่นอนป่วยเป็นผักไหม
เนี่ยรูปน้องเอารูปที่น้องป่วยเป็นผักให้พี่จริง
มีครับ มันออกได้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเขาไปเบอร์กันอยู่แล้ว
เดี๋ยวเขาไปเบอร์เองก็
เราถือไว้ก่อน
ถือไว้ก่อน ก็ถือไว้อ่ะ นี่ฮะ มองตรง
ใช่ไหม ใช่ไหม โอเคขอแสดงความเสียใจนะครับคุณพ่อ
ครับผมขอบคุณด้วยครับฝากด้วยนะครับ
พนักงานสอบสวน
บอกพี่นักข่าวดังๆพูดดังๆหน่อย
ฝากด้วยนะครับให้ตามเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดนะครับเอาคนทำผิดมาลงโทษให้ได้นะครับ
นะพอดีเมื่อกี้คุณพ่อเขากระซิบหน่อยฮะ มีสายข่าวฮะมาบอกคุณพ่อสองคนครับในนั้นครับ ว่ายังไงครับ
ว่า น้องถูกทำร้ายตั้งแต่บ่ายอะครับผม
ลืมไหมฮะเขาขอโทษนะเอ้ามีสายข่าวครับพูดดังๆฮะ
ว่า น้องได้โดนถูกทำร้ายตั้งแต่บ่ายครับ
ครับลืมฮะโทษที ก็ยืนปกติ
อืมทีเดียวไหนๆก็
โทษทีครับ
ได้มีสายข่าวในมหาลัยครับ
ใช้
เดี๋ยวฮะเดี๋ยว เอาพูดเลยครับคุณพ่อ
ได้มีสายข่าวว่าน้องถูกทำร้ายตั้งแต่ช่วงบ่ายครับ เป็นเดินไปทำร้ายก่อน แล้วพอรุ่นพี่สายไม่พอใจก็เรียกไปทำร้ายรอบสองครับผม ถึงสลบแล้วก็เริ่มทำการไอ้จุ่มน้ำอะครับแล้วก็มีแม่บ้านไปพบ
เจอเลือดที่ไหนครับ
เลือดในห้องน้ำครับผม เขาพาลูกชายผมมาไปทำความสะอาดครับผม แล้วก็ถึงจะพาไปโรงพยาบาลก่อนไปโรงพยาบาลเขาได้พาไปที่ศูนย์ คลินิกอะไรเงี้ยครับแต่ไม่มีคนอยู่เขาจึงได้นำส่งที่โรงพยาบาลจุฬาครับผม
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงที่โดนทำร้าย
กี่โมงฮะ
ตั้งแต่ผมว่าตั้งแต่ถ้าโดนตั้งแต่เริ่มตั้งแต่บ่าย 3อะครับ
ถึง
จนถึงเย็นนะครับ
อืม
เพราะมันมีหลายรอบครับผม
ไอ้รุ่นพี่สายนี่มันคืออะไร
รุ่นพี่สายคือเหมือนเขาจะกลับบ้านแล้วจะมีสายกลับแต่เขาอยู่สายรามครับผม
อ๋อสายสี่สายสี่สายห้าเนี่ยเหรอ
เขาจะเป็นระบบของเขาครับ ใช่ครับมีสายรามสายคลองเตยสายบางเขนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะกลับกันเป็นกลุ่มครับ
อ๋อแบ่งสายกันกลับ
ใช่ครับเขาก็ดูแลความปลอดภัยครับผม
เพื่อความปลอดภัย
เขาก็บอกว่า พี่รักน้องอะไรปกป้องน้องแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อะครับมีหลายรุ่นพี่ทำร้ายน้องกันทั้งนั้นเลย เพื่อน ลูกชายผมก็โดนมาหลายคนเขาก็มีส่งข่าวมาให้ครับ เดี๋ยวมีอะไรผม ส่งไปในไลน์ก็ได้ครับ
โอเค
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ เคสของลูกผมเป็นเคสสุดท้ายครับผม
ครับ
เด็กที่ตั้งใจจะไปเรียนจะได้ปลอดภัยครับผม
ไปเดิน
ไป
ฝากผู้พี่ๆสื่อๆกันด้วยครับ
ครับ โอเค